Can you kiss me kiss me ความรู้สึกในหัวใจที่มีขอเธออย่าเก็บไว้ช่วยเปิดออกได้ไหมให้รู้สักที
ไปทำอะไรพี่จ๊อบถึงขับรถให้
น่ายักแบบนี้เป็นของเธอนะงอหน่อยได้ไหมคนดี อย่าเดินหนีฉันไปไกล
คือมัน ใช้คำว่าอะไรดี คือจริงๆแล้วอะค่ะ เราแบบว่านัดกันอีกที่หนึ่ง แต่ว่าสุดท้ายมันเปลี่ยน destination เราก็เลยเราต้องอาศัยรถพี่จ๊อบไป <laughs> แล้วคือที่บอกเป็นคลิปนั้นเพราะว่าหนูกำลังถ่ายอยู่ กำลังถ่ายหน้ายักษ์อยู่ใช่ไหม ระหว่างรอพี่จ๊อบใช่ไหม แล้วตอนกำลังถ่ายอยู่สายก็เข้า พอสายเข้าแล้วก็แบบงั้นก็เลยถ่ายต่อไปเลยละกันว่าแบบโอเค สายที่เข้าคนนั้นคือพี่จ๊อบนะคะ <laughs> น่าจะเจอได้ไหมเจอสิ ก็ถ่าย MV ด้วยกันนะ ไม่รู้ว่าเมาได้หรือยังอะเมาได้ละมั้ง เพราะว่าคุณเขาก็ถ่ายรูปถ่ายสตอรี่ลงแล้ว <laughs> ทุกคนก็น่าจะรู้แล้ว ก็คือไอ้ TikTok กับพี่จ๊อบนะคะ ก็คือไปทานข้าวกับเซนี่มานั่นเอง เกงกิเดสมาก หนูเขินสุดๆ หนูนั่งตรงข้ามเขา ต้องแบบคอยตักข้าวให้เขา ตักแบบว่าอะไรที่แบบบางอย่างเขาไม่รู้มันกินได้หรือไม่ได้อะไรเงี้ย เขาเกือบเอาแบบตะไคร้อะ กินตะไคร้เข้าไปอะ หนูเลยแบบโอ้ <laughs> ก็เลยต้องแบบคอยตักให้เขาว่าอะไรกินได้ ได้พูดญี่ปุ่นไหม ไม่พูด เออใช่ แต่ว่าจะอวดก็คือวันนั้นมันเป็นวันที่หนูเพิ่งเรียนญี่ปุ่นมา แล้วหนูอ่ะก็เพิ่งเรียนเรื่องตัวเลขไป แต่ว่าก็ไม่ได้ เขาเรียกว่า คือคนอื่นอ่ะเขาเรียนไปแล้วคลาสที่แล้ว แต่คลาสที่แล้วหนูไม่ได้เข้า หนูเลยเพิ่งได้แบบสัมผัสตัวเลขในคลาสนี้ แล้วทีนี้พอหนูไปเจอปุ๊บ พอหนูไปเจอเขา เขาก็พูดภาษาญี่ปุ่นกับล่ามใดๆใช่ปะ หนูก็แบบ เฮ้ย หนูฟังตัวเลขออก <laughs> อะไรที่หนูลืมแหละ ต้องทวนก่อน อย่าถามนะ นั่นแหละ นั่นแหละ แล้วพี่เชอร์เป็นยังไงบ้าง คือต้องบอกก่อนว่ามัน special กว่านั้น ก็คือวันที่เขามามันเป็นวันเกิดเขาด้วย แล้วแบบพี่เชอร์ก็สั่งเค้กมาเซอร์ไพรส์เอ่ยใด มีแบบวิดีโอคอล ฉันต้อง <laughs> เธอถ้ามันยังเมาไม่ได้ล่ะ <laughs> แต่ฉันเมาไปแล้วอะ <laughs> ไม่รู้อะ บอกเลยว่าแต่ว่ามีให้เมาอีกเยอะ ดนตรีต่างจากเดิมไหม ไม่รู้ <laughs> แต่ว่ามีสิ่งที่ต่างแน่นอน ไม่ต้องเป็นห่วง สนุกไหมหรอ ใช้คำว่าสนุกดีไหมอะ มันไม่ใช่ MV ที่สนุก เอ้ย แต่สนุก <laughs> สนุกในด้านอื่น <laughs> เด็กๆใน CM 365 น่ารักกันหมดเลย ก็แบบว่า เอาจริงๆอาจจะเป็นครั้งแรกเลยที่ได้ทำงานกับน้องๆรุ่น 5 อย่างจริงจัง ก็ดีนะ ได้เห็นแง่มุมต่างๆที่น่าสนใจ <laughs> เป็นเรื่องดีซึ่งเป็นเรื่องดีน่าสนใจลืมตัวเข้าทีมไม่ใช่ ใน อีกหลายๆอย่าง <laughs> เรื่องแบบนิสัยใจคอของน้องการทำงานอะไรอย่างเงี้ยส่วนเรื่องเรียงตัวเข้าทีมมันก็ต้องรอดูเต้นก่อนฉันก็ทำงานทุกวันนั่นแหละก็คือแบบเหมือนตอนนั้นหนูถ่ายอะไรสักอย่างอยู่อ๋อถ่าย MV นั่นแหละแล้วพี่ทีมงานก็ถามว่าป๊อปเป้อพรุ่งนี้มีงานไหมเนี่ยแล้วอีกคนนึงก็พูดขึ้นมาว่าถามดีกว่าว่ามีงานอะไร <laughs> แบบ มีทุกวันอะ <laughs> แล้วบอกว่าจะเป็นป๊อปเปอร์ BNK จะเป็นป๊อปเปอร์คาร่าป๊อปเปอร์ N5 หรือป๊อปเปอร์เฟโลชี <laughs> หรือป๊อปเปอร์แมวเทานี่ก็แบบเป็นทุกอย่างเป็นทุกอย่างวันละถูกป๊อปเปอร์ชีวิตไม่เคยง่ายใช่จะมาเชียร์ว่าจะพูดว่าอยากเต้นโยบิสุเตะแบบเต็มเพลงแต่ว่าอยากให้ Rumor มีได้แล้ว <laughs> อยากให้มี Rumor ได้แล้วแล้วก็เป็นโอกาสที่ดีมากๆที่จะมี คือมันถูกต้องเพราะฉะนั้นถ้าทุกคนไม่รู้ว่าแบบเอ้ยเขาแค่เหลืออยากโหวตอะไรดีนี้ก็โหวต Rumor กันได้แต่ยิ่งกว่านั้นก็คือ 365 เวอร์ชัน2024 ของเราเราก็อยากให้น้องได้เฉิดฉายพ่อเลยว่ามันสวยมากจริงๆฝากด้วยนะคะ ขอไม่ได้ค่ะคุณนะไลฟ์อยู่คือไม่ต้องตกใจนะคะเป็นใครนะคะ SA ค่ะน่าจะทำงานหรือสักอย่างคือเราแบบไม่มีคำว่าเวลาทำงานอะไรทั้งนั้นนะทุกเวลาคือการทำงานช่วงนี้เทเตอร์คอมเมนต์ยาวเดี๋ยวมีเรื่อยๆไม่รู้พูดได้ไหมอะพูดได้ไหมอะเดี๋ยวจะมี อะไรออกมาเพราะฉะนั้นรอไปก่อนนะจ๊ะ MasterChef ได้ยินศูนย์ใช่ก็ตอนแรกที่หนูบอกไงว่าแบบไม่รู้ว่าเขาจะแบบตัดทั้งหมดที่ถ่ายออกมาหรือเปล่าอะไรอย่างงี้แต่ว่าถ้าตัดออกมาทุกคนต้องชอบแน่เลยแล้วก็จังหวะพอดีเลยเนาะ <laughs> แล้วคือแบบฟอนอะถ่ายรูปส่งมาในกลุ่มคาร่าว่าแบบหัวเราะอะไอ้คลิปที่น้องลงใน X อะ <laughs> แล้วน้องก็แบบว่าเนี่ยปกติน้องคนนี้แบบไม่ค่อยแบบว่าเหมือนไม่ค่อยพูดป้าหรือว่าไม่ค่อยยิ้มอะไรสักอย่างอะ <laughs> ก็ดีใจค่ะใช่เขาแบบถ่ายช็อตถ่ายได้ดีมากๆไปออกอีกได้นะคะ <laughs> ช่อง7 <laughs> เธอขึ้นกล้องช่อง7มากจริงค่ะก็จ้างได้นะคะ <laughs> รู้ว่าเป็นศูนย์ในรายการรู้สึกยังไงเหมือนทำนายไว้เลย <laughs> รู้สึกยังไงตอนนั้นแบบจำไม่ได้ว่าเขาประกาศเรื่อง365โปรเจกต์นี้มาหรือยังน่าจะยังหรือประกาศแล้วไม่รู้จำไม่ได้นั่นแหละแต่ว่าพอหลังจากนั้นก็รู้สึกว่าแบบโอ้อยากให้ปล่อยมาจังเลยนะแบบปล่อยก่อนก็น่าจะดีนะคนจะได้เห็นเราร้องเพลงนี้ท่อนแรกเผื่อเขาจะอยากโหวตเราอะไรอย่างงี้ <laughs> แต่ว่าปล่อยหลังประกาศผลก็ดีเหมือนกันจะได้เขาเรียกว่าเป็นพรีวิววันจริงรอคอนเทนต์คาร่าได้เลยเดี๋ยวก็จะปล่อยมาเรื่อยๆช่วงนี้กำลังวางแผนอะไรมากมายไอ้วอร์ดแคคาร่ามาสบาย ใช่ค่ะรับบทตัวปั่นค่ะ สนุกดี คือทุกคนไม่รู้ว่าทุกคนแบบสังเกตหรือเปล่าว่าแบบใน broadcast BNK จะแบบว่าหนูจะไม่ได้แบบว่ามาพิมพ์เล่นได้ใช่ไหม แต่ว่าใน QRRA มันไม่มีกฎนั้น ก็เลยสามารถเล่นได้ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมไปเข้า broadcast QRRA และน้อง Popper BNK กันนะคะเราคือฮามากแบบยังเป็น .BNK48 อยู่คนเดียว แล้วแบบพี่เชอร์ก็แบบหรือจะแบบเล่น2 IG แต่หนูก็อย่าดีกว่า ขนาด IG เดียวยังเหนื่อยขนาดนี้ ถ้าเล่น2 IG ก็คงจะ ทุกคนดู vlog ญี่ปุ่นกันจบหรือยังคะ ความยาวประมาณ 200 ล้านชั่วโมง ยาวมากแบบสะใจ ตอนแรกอะ draft แรกอะมันมา 40 นาที ก็ช็อกแล้วนะ พอแบบเอาไปแบบแก้ใช่ปะ ก็นึกว่าจะสั้นลงที่ไหนได้ยาวขึ้น ใช่ ยุ่งงาน BNK ที่สุดในโลก จากเมื่อก่อนที่เป็นคนที่คิวง่ายที่สุด ตอนนี้เป็นคนที่คิวยากที่สุด แล้วก็มีนอกจากงาน BNK ก็งานซ้อมละครเวทีด้วย หนูต้องแบบขอบคุณแบบว่าทุกคนที่เป็นคนจัดตารางมาก แบบพี่เชอร์ พี่แอดเอเงี้ย <laughs> คือเขาก็แบบว่าขอบคุณที่ใจเย็นกับหนูที่ไม่เคยจะว่างอะไรกับชาวบ้านเขาเลย แล้วเราคนแฟนคลับมีอัปเดตไหม จากที่คุยกันล่าสุดก็แล้วแต่งานค่ะ ถ้างานไหนมีก็เดี๋ยวจะบอก แต่บางทีมันเป็นเรื่องของ เขาเรียกอะไร สถานที่ความเหมาะสมอะไรใดๆ เรื่องของทำคาร่าน่าได้เรทที่สูงกว่าไหมนะ ไม่นะคะ ได้สัมพันธ์เท่ากัน เพราะว่ายังมีหนู <laughs> เพราะยังมีหนูที่เป็น BNK อยู่ก็เลยต้องเท่ากัน ขออภัย ได้คุยเรื่อง feedback บ้างไหม คุยสิ ก็เพิ่งประชุมกันไป เป็นจำนวนมาก งานกีฬาสี บอกเลยว่าน่าจะสนุกแน่นอนดูจากเกมแล้ว แล้วก็แน่นอนว่าเราจะต้องมีโชว์ให้ทุกท่านดูอย่างแน่นอน บอกเลยว่าคุ้มค่าแก่การมาดู เพราะฉะนั้นมาเถอะนะ ขอร้อง เพราะว่าฉันก็อยากจะให้คนเห็นเยอะๆ ฉันก็อยากจะโชว์แล้วมีคนดูเยอะๆ
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application.